สวัสดีพ่อพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้มากินตำซั่ว ตำซั่วเด้อพี่น้อง ตำซั่ว นี่ครับ ตำซั่วข้าวปุ้น นี่ ปุ้นเลย นี่คือพระเอกของเราพี่น้อง พระเอกของเราครับผม ปลาหลด ไปร้านไทยมา ไปเห็นปลาหลด ซื้อปลาหลดมาพี่น้อง นี่ ปลาหลดแห้งมาแต่บ้านเฮาแหละครับผม มาลุยกันเลยพี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้นกับปลาหลด ครับ ผัก ใส่เลยพี่น้อง ที่เบิ่งเตรียมรสพี่น้อง โอ้ นัวอยู่ นัวอยู่ แซ่บอยู่ครับผม ปลาหลดเลย แล้วพี่น้องมาเลยครับผม แซ่บอยู่ครับ พระเอกลงก่อน พระเอก นี่ พระเอกของเราก่อน ใส่บักเล่นนำเลย ใส่บักเล่นลงไป สีสัน สีสันแดงจึ่งขึ่ง เฮ้ย รสตากแห้ง โอ้ ปิ้งกรอบโพด รสใหม่ โอ้ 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 แซ่บครับผม แซ่บอยู่พี่น้อง กินนำกันนะครับผมเด้อ หมดเลยบ่ ยังต้องมาเรียน ยังไม่เยี่ยมเนาะ มันก็แซ่บๆ คือเก่าพี่น้องครับผม บางอิ่มแล้วครับผม แซ่บคือเก่า มื้อนี้ก็ได้ตำซั่วข้าวปุ้นกับปิ้งปลาหลดแซ่บๆ คือว่าผม นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่พี่น้อง มากินนำกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ คลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ครับผม